สามยอดอุดรธานีสวัสดีค่ะ เครื่องนี้นะคะ เครื่องที่สามของวันที่ สิบสาม สิงหาค่ะ เป็นของเครื่องสามยอดนะคะ อาการคือลูกปืนโมเล่แตกนะคะ เทสเปิดเทสดูแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างจะทำการเปลี่ยนแล้วก็จะมาลองรันเครื่องให้ดูอีกรอบนะคะ ค่ะ เปลี่ยนลูกปืนโมเล่มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปรับใส่หน้าแปนแซมสามค่ะ เดี๋ยวเรารอ test ข้าวนะคะ
โอ้ทีนี้อยากกูก็
ค่ะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นไหนไหนนะจ้าหน่อย
เดี๋ยวมาลองเทสดูนะคะ สักหนึ่งกระสอบค่ะ
เรื่องมึงบอกตั้งใจแบบ เอา ไม่มีสาร ผมตั้งกระเป๋ามาไปเนี่ยเขาเออการแล้วบ่ได้เอาให้เขาไม่ขาด แล้วแบบนี้พวกพวกป่านี้ด้วยครับนะ เอออยู่ออกไป ไอ้ทีได้ไปเมื่อปัญหาแล้วพูดที
ค่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว จะไปเพื่อนไปส่งเครื่องนะคะ ทางนครพนมนะคะ แล้วก็จะไปซ่อมต่อด้วย ส่วนใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะซ่อมเครื่องสีนะคะ สามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง ปรึกษาสอบถามได้นะคะ เราจำหน่ายทั้งเครื่องสีมือหนึ่งและมือสองพร้อมอะไหล่ทุกชิ้นทั่วประเทศไทยนะคะ จัดส่งมีเก็บเงินปลายทางค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างตุ้มเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ